อันนี้กรอบนอกนุ่มในนะครับผม ครับสีสวยมากครับ
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวบ้านนอกคนบ้านๆนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ ตีนไก่ทอดขายแบบท้องตลาดนะครับหรือว่าขายแบบตามตลาดนัดนะครับผมวิธีทำอย่างไรผสมแป้งอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะครับก่อนอื่นนะครับเราก็นำนะครับ ตีนไก่นะครับผมมาตัดเล็บนี่นะครับตัดออกนะครับ ตัดเล็บออกให้หมดแบบนี้นะครับผม เนี่ยนะครับ วัตถุดิบที่เราต้องเตรียมนะครับก็มีตีนไก่นะครับผมหรือเพื่อนๆจะใช้แบบน่องไก่ปีกไก่ก็ได้นะครับแต่วันนี้เราเสนอเป็นตีนไก่หรือว่าเท้าไก่นะครับผมแล้วก็จะมีแป้งนะครับผมนี่ครับ แป้งทอดกรอบนะครับแล้วก็จะมีแป้งข้าวโพดนะครับผม อันนี้เป็นพริกไทยผงนะครับแล้วก็ มีเกลือป่นด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันนะครับ หลังจากที่เราตัดเล็บของตีนไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะครับเราก็ล้างน้ำให้สะอาดนะครับผม คราวนี้เราก็จะมาถึงขั้นตอนการหมัก ไก่นะครับผมก่อนที่จะนำไปทอดนะครับ ก็ขั้นตอนแรกครับเราก็ใส่เกลือป่นนะครับก่อน เพื่อนๆก็กระ ดูนะครับว่าปริมาณของตีนไก่เท้าไก่เรามากขนาดไหนนะครับเราก็ใส่ กระกระดูนะครับใส่ไม่ต้องมากนะครับเกลือป่นนะครับ ตามด้วยนะครับแล้วก็ใส่ผงรสดีลงไปด้วยนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวนี้ก็สะดวกสบายนะครับเรามีผงต่างๆที่ทำให้รสชาติของอาหารนั้นอร่อยนะครับก็ใส่ผงรสดีลงไปนะครับ พอประมาณนะครับผมแล้วก็จะตามด้วยนะครับพริกไทยป่นครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็เคล้าให้เข้ากันนะครับผม เดี๋ยวเราจะใส่แป้งนะครับ เราขยำเครื่องปรุงให้เข้าเนื้อของตีนไก่ก่อนนะครับผม เพื่อนๆถ้าทำกินเองก็ใส่ จะใส่ผงนัวก็ได้นะครับหรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะครับอันนี้เป็นสูตรขายตลาดนะครับก็ ถ้าตามที่เขาขายตลาดนะครับต้องใส่ด้วยนะครับ เวลาเลือกซื้อตีนไก่นะครับก็เลือก ไก่ที่สวยๆนะครับไก่ที่สดนะครับอย่า ซื้อไก่ที่มีตีนดำๆแล้วก็มีแบบคล้ายเขียวๆนะครับผม ก็จะไม่สวยนะครับเวลาทอดออกมาก็จะไม่น่ารับประทานไม่น่ากินนะครับ ครับผมหลังจากที่เราคลุกเคล้าเครื่องปรุงเสร็จนะครับคราวนี้เราก็จะนำแป้งนะครับผมนี่ครับ ลงไปใส่ได้เลยนะครับผม ก็กะกะดูนะครับอันนี้ไก่ประมาณครึ่งโลนะครับผมอันนี้ผมทอดไม่เยอะนะครับทอดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผม ใส่ประมาณสามช้อนโต๊ะนะครับสำหรับ แป้งแป้งทอดกรอบนะครับผม นี่ครับแล้วก็ตามด้วย แป้งข้าวโพดนะครับ ใส่ลงไปครับ ประมาณ หนึ่งช้อนครึ่งนะครับหรือว่าประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับผมประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำสะอาดลงไปด้วยนะครับ ใส่น้ำสะอาดลงไป นะครับผมผมก็ขออนุญาตใช้มือนะครับผมแม่บ้านก็ล้างน้ำสะอาดแล้วนะครับนะครับ ก็ขออนุญาตใช้มือนะครับก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ นี่นะครับ ครับคลุกเคล้าแล้วก็ขยำนะครับให้เข้าเนื้อครับผม นี่ครับอันนี้เป็นสูตรหมักแป้งนะครับ นี่ครับถ้าเพื่อนๆอ่า ทอดมากนะครับใช้ตีนไก่มากกว่านี้ก็เพิ่มแป้งนะครับผมตาม ที่ผมบอกนะครับอันนี้ครึ่งกิโลนะครับก็ใช้แป้ง ทอดกรอบสามช้อนโต๊ะนะครับผมแป้งข้าวโพดประมาณช้อนครึ่งหรือสองช้อนนะครับก็เพิ่ม ตามปริมาณได้เลยนะครับนี่ครับเราคลุกเคล้าเสร็จนะครับคราวนี้เราก็จะหมักนะครับสมมุติว่าเราจะขายตอนเย็นนะครับเราก็ หมักตอนเช้าหรือว่าสายๆนะครับแล้วก็แช่เย็นเอาไว้นะครับผมพอตอนเย็นเราก็นำไปทอด ขายได้นะครับผม นี่นะครับก็เป็นสูตรหมักแป้งนะครับหรือจะมีอีกสูตรหนึ่งนะครับก็คือว่าเราหมัก เครื่องปรุง พริกไทยแล้วก็เกลือป่น นะครับเอาไว้แล้วก็มาชุบแป้งทอดอีกครั้ง ในช่วงตอนที่เราขายนั่นเป็นอีกหนึ่งสูตรนะครับวันนี้เราจะทำสูตรแบบหมักแป้งไปเลยนะครับแล้วก็แช่เย็นเอาไว้นะครับเดี๋ยวเวลาตอนเย็นเรา ทอดขายเราก็นำมาทอดขายอีก ได้เลยนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวเราหมักเอาไว้ก่อนนะครับผม ตอนนี้เราก็หมักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราจะทอดให้ดูก่อนนะครับผมแต่ถ้าเราทำขายนะครับเราก็หมักให้นานกว่านี้นะครับผม นี่นะครับวันนี้เราทอดกินเองนะครับ เมื่อสักครู่นะครับเราใส่แป้งข้าวโพดลืมบอกนะครับแป้งข้าวโพดนะครับทำให้แป้งของเรานั้นเวลาทอดออกมานะครับไก่ตีนไก่ก็จะไม่แข็งนะครับถ้าเราไม่ใส่แป้งข้าวโพดก็จะออกแข็งกว่านะครับชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่แป้งข้าวโพดลงไปด้วยนะครับผมใช้น้ำมันปาล์มนะครับในการทอดนะครับผม เพื่อนๆควรใช้น้ำมันค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าขายนะครับเราต้องใช้น้ำมันเยอะนะครับให้ท่วมไก่ของเรานะครับ แต่วันนี้นะครับเราทอดกินเองนะครับเราก็ใช้แค่กับพอประมาณนะครับพอประมาณกับไก่ของเรานะครับผมเพราะว่าเราทอดแล้วผมก็ไม่ได้นำกลับมาใช้อีกนะครับผม ใส่เกลือป่นนะครับเล็กน้อยกันน้ำมันกระเด็นนะครับผมไม่ให้ไก่นะครับติดกระทะด้วยนะครับผมนี่ครับ ก่อนจะลงไปทอดนะครับต้องให้น้ำมันร้อนนะครับผม น้ำมันของเราก็ ร้อนเลยนะครับ คราวนี้เราก็ลงทอดได้เลยนะครับ ใช้ไฟปานกลางนะครับผม นี่ครับ วันนี้เราทอดไม่เยอะนะครับ ประมาณครึ่งกิโลนะครับ เดี๋ยวเราจะทอดทีเดียวเลยนะครับผม ครับ ถ้าทอดขายนะครับ ก็ใช้น้ำมันให้มากกว่านี้นะครับผม นี่นะครับ สังเกตนะครับ แป้งจะนี่นะครับ กรอบนะครับดูนะครับ เนื้อแป้งขึ้นมาครับ เริ่มกรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวคราวหน้านะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะทำไก่ทอดหาดใหญ่กันนะครับผม ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ ถ้าทอดขายจริงๆนะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้ใช้เป็นหม้อนะครับผม หม้อเบอร์สี่สิบอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าใหญ่กว่านั้นก็ได้นะครับ ถ้าเราทอด ขายมากนะครับ ขายเป็นจำนวนมากก็ใช้หม้อใหญ่หน่อยนะครับ หม้อจะทำให้น้ำมันนะครับ ทั่วถึงเนื้อไก่นะครับ น้ำมันจะเปลืองน้อยกว่านะครับผม จะเห็นได้ว่าตีนไก่ของเรานะครับ ตอนนี้เริ่มสีเหลืองทองนะครับผม สุกแล้วนะครับผม เสร็จนะครับ สังเกตดูที่อ่านี้นะครับนี่ครับ กระดูกจะย่นแบบนี้นะครับ ถ้าสุกสมบูรณ์นะครับ อันนี้กรอบนอกนุ่มในนะครับผม นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ตักใส่กระชอนพักเอาไว้ก่อนนะครับ ให้น้ำมันสะเด็ดนะครับผม โอ้โหครับสีสวยมากครับผม อันนี้ไม่ได้แต่งสีนะครับ สีแบบธรรมชาติเลยครับ สีสวยมากครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับ หลังจากทอดเสร็จเราก็ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับ เราก็มาเทในจานนะครับ เป็นสูตร ทอดขายตามท้องตลาดนะครับผม สูตรตีนไก่ทอดขายตามตลาดนัดนะครับ ก็สูตรนี้ง่ายๆนะครับ ก็มีเครื่องปรุงก็ไม่มากอะไรนะครับผม ส่วนผสมก็ไม่เยอะไม่ยุ่งยากนะครับ ใช้เวลาทอดแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับผม อ่านะครับน้ำจิ้มหวานน้ำจิ้มไก่ทั่วไปนะครับผมนี่นะครับ ก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับก็มากินเล่นหรือว่ากินกับข้าวสวยร้อนๆก็ดีนะครับหรือว่าเพื่อนๆจะ เอาสูตรเนี้ยไปขายตามท้องตลาดนะครับหรือว่าตามตลาดนัดก็เป็นการสร้างเงินสร้างรายได้นะครับ ก็ได้นะครับไม่หวงสูตรนะครับผมสูตรนี้รับรองครับกรอบนอกนุ่มในจริงนะครับผม นี่ครับสูตรนี้ไม่โกหกนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับผมครัวบ้านนอกคนบ้านนะครับ ทั้งสองช่องทางเลยนะครับ YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับผมก็ชื่อเดียวกันนะครับ เดี๋ยวถ้ามีคลิปดีๆคลิปใหม่นะครับอัพลงนะครับก็จะมีแจ้งเตือน เพื่อนๆนะครับผมเราก็จะได้กลับมาเจอสูตรดีๆของอาหารกันอีกนะครับ ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ